เดี๋ยวเราดูเบอร์ริวยิงบอสแล้วกันครับ บอกแล้วแรงไม่แรงดูเลยครับ อันนี้ปืนแบบอัพขั้นระดับ3นะครับ อุ้ยเปี้ยงดอกละ500เปี้ยงดอกละพันเป็นไงหายครึ่งหลอด เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Chaos Zero Nightmare นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพาผ่านNightmare 5 นะครับ ก็คือใช้ทีมฟ้าเลยครับ Justice เลยนะ เอาแบบง่ายๆเลย ก็อันนี้เดี๋ยวหมีให้ดูของนะ
私と遊びたいんだ。
การ์ดที่ควรจะต้องทำนะครับ
いいよ。
คืออย่างนี้ ด่านเนี้ยเกาะมันค่อนข้างเยอะมากครับ บางตัวกลางประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เลยใช่ป่ะ วิธีก็คือให้เอาเลือกการ์ด ให้เป็น damage เยอะๆเลยครับ เดี๋ยวหมีให้ดูของหมีนะ อันนี้ยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน อันนี้จริงก็ดีสุดแล้วนะ ตะกี้เหมือนได้อีกอันหนึ่ง 39,000 โอ้ย สู้อันตะกี้ไม่ได้ครับ อันตะกี้ดีกว่า อ๋อ อันตะกี้ อันนี้ไม่มีถุงมือ อันนี้ดีกว่า ถ้าถามในความรู้สึกหมีนะครับ แม็กน่าเอาการ์ดอะไรบ้างนะครับ จากว่าที่หมีลอง test นะ หาพี่วัวเลยครับ ทวิปเปิลก็มันคิดจาก defense เลยแรงมาก ต่อยดีเป็นพัน แล้วก็ ถ้าเกิดสมมติ awake การ์ดก็คืออัพขั้นการ์ดเนี่ย มันจะติด สถานะไอ้นี่เลือดไหล 4 อันนะ ก็คือดีมากครับ การ์ดนี้อันที่2 ถ้าเกิดเพื่อนๆ defense เยอะเนี่ย มีต่อยบอสเป็นพันเลยอ่ะ แต่ว่าต้อง awake นะ ตอนแรกมันจะขั้น2นะครับ มีอะไรอีกไหม อะไรที่มัน defense นี่ การ์ดนี้เลยครับ คิดจาก defense 200% มีเอามา2ใบเลย ก๊อปการ์ดมา แรงดี ถ้าเกิดสมมุติเราเน้นสวน ถ้าเกิดเราเน้นสวนอย่างเดียว บอสเราทลายเกาะไม่ได้นะครับ มีแนะนำว่าเอาเป็น damage ไปเลยดีกว่า การ์ดนี้พอได้ แต่ว่ามันคิดจาก damage แนะนำเอาเป็น defense นะครับ เพิ่มเติมคืออย่าลืมหาถุงมือนะครับ เนี่ย barrier บวก AP ฟรีอันนี้ดี ก็ประมาณนี้แหละครับ ต่อไปอีกตัวนึงนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นธาตุ มันแพ้ธาตุฟ้าเนี่ย หมีก็เลยแนะนำเบอร์ริวเลยครับ นี่ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดเป็นเบอร์ริวนะ หมีแนะนำให้เอาก๊อปอันนี้มาเยอะๆเลยครับ แต่เวลาอัพขั้นเนี่ยมันจะมี damage 600% แต่ของหมีหมีไม่ได้เอา600นะ หมีเอา อาโกนี่ อาโกนี่มันช่วยเลื่อนไหล3แบบเอาไป combo กับท่าชนของแมกนานะ นี่ ท่าต่างๆก็จะมีท่านี้ครับ เรียกการ์ด อันนี้ buff damage สร้างโล่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพขั้นไอ charge shot เนี่ย เป็นขั้น3ได้เห็นว่า damage อยู่ที่ 513% แรงมากครับ อันนี้หมียิงบอสดีเป็นพันเลยนะ ท่าเดียวอ่ะ อันนี้ก็ยิงเป็นพัน อันนี้เนื่องจากเอา quick draw มาเพราะว่ายิงฟรีครับ ไม่เสียการ์ด เราควรจะมีการ์ดที่ยิงเสียแค่ค่า coin แค่1แค่0พอครับ เอามาเยอะๆเลย แล้วก็อย่าลืมเอาขนมปังมาด้วยครับ อันนี้หมีอัพขั้นเอาเป็นวิกเคนนะ วิกเคนก็คือ ลด damage 25% ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมีไล่ให้ดูของนะเผื่อใครจะไปผ่านนะครับ partner มีใส่เป็นอะไรเนี่ย อีทลินนะอันนี้ได้จาก part นะครับแต่จริงๆไม่ต้องใช้มันก็เล่นได้อะ อันนี้ใช้เป็นส่วนยูรีนะครับ draw การ์ดเพิ่ม2ใบครับสำหรับแบบตอนที่แบบขาดการ์ดจริงๆนะ อันนี้มิกามีใส่การ์ดตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน โพเทโต้มีอัพแค่นี้นะ memory ตอนนี้มีทองอันหนึ่งเดี๋ยวให้ดูเห็นว่าทองเลเวล5บวก cri chance อยู่ที่ 27% แล้วมันบวกเยอะมากเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆที่เอาตรงนี้ 27 ใช่ป่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูค่านะแค่ทองอันเดียวเอง
私と遊びたいんだ。いいよ。
เห็นป่ะ cri chance หมีไปอยู่ที่ 39 ถ้าบวกกับออฟ20 ก็ 60% แล้วเห็นป่ะ ทำค่า cri ยังไงใช่ไหมให้ 70-80% อัพตรงนี้เลยครับปลดตอนเลเวล40เนี่ย เอ้ยปลดตอน50ป่าวะหมีจำไม่ได้เนี่ยอัพจุดหนึ่งจะบวก2ใช่ป่ะอัพ5จุดก็บวก10ครับอย่างตอนนี้มี 60ใช่ป่ะก็กลายเป็น70เลยแค่นั้นเองนี่แหละวิธีทำครับ
私と遊びたいんだ。いいよ。
ต่อไปวิธีทำให้ 80 ใช่ไหมก็ไม่มีอะไรยากเลยครับหาออฟลองที่เป็น critical chance เนี่ยหาได้เยอะครับให้มันบวกสัก 3.5 ถึง 5 ทุกชิ้นเลยแค่นั้นเอง แม็กน่ามีของตามนี้นะเน้น defense เยอะๆครับต่อยแรงไม่แรงอยู่ที่ defense นะเนี่ยพยายามเน้น cri chance ทุกอันเห็นไหม critical damage defense อะไรพวกนี้เน้นเยอะๆเลยครับเนี่ยหมีพยายาม defense เยอะๆ critical chance เยอะๆครับเอาเยอะๆนี่แต่ว่าอันที่4เนี่ยต้องใส่ critical chance จริงๆนะไม่งั้นติด cri ยากมากแล้วก็เน้น defense ครับ มีจะใส่เป็นในส่วน def 2นะครับแล้วก็เป็นในส่วน cri chance อีก4นะครับก็ใครอยากจะเล่นตามเอาแบบแรงๆก็ดีนะเพราะว่าถึงเพื่อนๆจะถึกไปก็เท่านั้นแหละถ้าเกิด damage ไม่มีก็ไม่สามารถตีบอสเกาะแตกได้หรอกครับก็แนะนำเล่นแบบหมีก็ได้นะเผื่อใครจะเล่นตามนะครับ แนะนำว่าให้ไปฟาร์มด่าน5ให้ผ่านก่อนเพราะว่าเราจะได้หาของทองมาใส่ถ้าสำหรับคนที่ใส่ของฟ้าไม่ผ่านเพราะว่าของทองตีบวก5 status บวกเยอะกว่าเยอะประมาณนี้นะครับต่อไปส่วนเบอร์ริววันนี้ก็มีแค่ทองอันเดียวก็คือ critical chance ครับเบอร์ริวของหมียังไม่แน่นแต่มันก็ยิงแรงมากแล้วเนี่ย critical chance อยู่26ก็46เดี๋ยวต้องไปทำออกเพิ่มแล้วก็ต้องไปตีบวกตรงเนี้ยครับถ้าบวกนี้ได้อีก
うむ。部下の管理は指揮官の基本であるからな。
10% ก็ติดคีย์แทบทุกดอกก็ผ่านด่านทุกด่านแค่นี้จบ เดี๋ยวมีไล่กดของให้ดูนะ เบอร์ริวไม่ได้เน้น defense นะเบอร์ริวเน้น attack ครับ เน้น critical chance ให้ได้สัก70แล้วก็ cri damage attack เปอร์เซ็นต์เยอะๆแค่นี้ เบอร์ริวจะไม่ได้เหมือนแมกนานะที่ใช้ค่า defense เป็น attack นะครับเห็นป่ะตรงนี้มีจะใส่ attack เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเป็นแมกนาจะใส่ defense เปอร์เซ็นต์นะครับ attack เปอร์เซ็นต์หมดเลยมันจะยิงแรงโคตรอันนี้มีวิจัยเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตอนยิงบอสยิงทีเป็นพันอะต่างแน่นอนกล้าพูดเลย ต่อไปเป็นในส่วนน้องมิกะของยังไม่ค่อยแน่นเพราะว่าต้องทำตัวหลักให้ครบก่อนนะครับมีก็ใส่แค่นี้ไปก่อน ใส่ defense เพราะว่าฮิวแรงอยู่ที่ defense แล้วก็ไอ้พวกนี้หมีใส่เป็น critical chance มันจะใส่ attack เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วโจมตีเป็น attack เปอร์เซ็นต์ดีกว่าอันนี้หาไม่ได้ก็เลยใส่ไปก่อนนะครับ มี attack เปอร์เซ็นต์ มีใส่ attack เปอร์เซ็นต์ดีกว่า โอ้ยกดผิด เอาแล้วแต่คนเล่นเนาะลองเอาไปวิจัยดูแล้วกันครับแต่หมีเล่นอย่างงี้มันก็จบหมดนะ อ่ะโอเคอันนี้หมีพูดถึงของเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ผ่านทำไงก็ไปอัพทุกอย่างอย่างที่หมีบอกค่อยไปใส่ทองหมดเลยครับตีบวก5หมดแล้วกันไงก็ผ่านแล้วก็อันนี้ที่สำคัญจริงๆนะอันนี้บอกจริงเลยก็คือไอ้ตรงเนี้ยคนไม่ค่อยอัพครับเนี่ย
部下の管理は指揮官の基本であるからな。
Potato เนี่ยอัพให้เต็มเลยครับ แล้วก็ Memory Fragment เนี่ยเปลี่ยนของทองบวก5หมดยิงตายหมดอะมั่นใจเลย โอ้ยขาดหนึ่งเดี๋ยวต้องไปลงอีก อ่ะโอเคครับเดี๋ยวหมีก่อนจะพาไปลง Chaos เนี่ยเดี๋ยวหมีไปลงตีด่าน5ดูก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่แบบว่ายังติดอยู่นะครับ เพราะว่าขั้น5ก็ค่อนข้างตึงอยู่นะถ้าเกิดเพื่อนๆ damage ไม่ค่อยแรงอ่ะเดี๋ยวหมีไปยิงให้ดูเลย
うむ。部下の管理は
อย่าลืมเปลี่ยนของด้วยครับ
指揮官の基本であるからな。
หมีแนะนำเกมนี้การ์ดค่อนข้างสำคัญมากเลยเก่งไม่เก่งอ่ะ เนี่ย save Data เนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลยครับเก่งไม่เก่งอยู่ที่ตรงนี้เลยเนี่ยจริงๆนะเกมเนี้ย อ่ะแม็กนานี่หมีให้ดูไปแล้วเนาะเน้น damage อย่างเดียวเลยครับจ๋าๆเลย ของใส่ไม่ค่อยมันก็มีผลแหละแต่ก็ไม่ได้อะไรมากหมีว่าการ์ดสำคัญกว่าเนี่ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหมีไปอัพให้เต็มก็โคตรเมพแล้วครับ แม็กนา critical สัก 80% ก็ต่อยตายหมดแล้วจบแล้ว โอ้โหอันนี้ถือว่าการ์ดมาค่อนข้างดีครับเพราะว่ามีเจ้าอันเนี้ยโดน damage แรงขึ้น 50% โอ้เดี๋ยวสบายเลยเดี๋ยวมีให้ดูท่านะ
準備できました。元気が出ましたか？本艦は大
3โอเคพอ
バシッと行こう
เรายิงลองเชิงไปก่อนนะครับดอกละ200อ่ะเทคเคนชนว้ายเที่ยง 1,200 เป็นไง ถ้าชนไหล 1,200 ครับ <chuckles> ทีเดียวเกาะบอสเกือบหายอ่ะเพื่อนๆว่าไม่โหดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วอะ
溢れ出せ。
แล้วเนี่ยมันชนไปเนี่ยมันติดเห็นนะเลือดไหล4 stack ด้วยครับเนี่ยเดี๋ยวจบ turn มันเลือดไหลเป็นน้ำเลยดูนะ
気を引き締めた方がいいわよ。準備できま、元気が出ましたか？
โอ้โหการ์ดอะไรวะเนี่ยการ์ดห่วยมากครับ อย่างนี้ต้อง
こういう
draw การ์ดเพิ่มครับขอ
のが欲しかったんでしょ？
draw การ์ด ถ้าการ์ดมาดีนี่คือแบบยิงแป๊บเดียวตายอ่ะโอ้โหดูการ์ดมันอะไรวะเนี่ย
相手は誰？フルチャージだぞ。
ห่วยเหลือเกิน
本艦や
อ่ะเอานี่ยิงไปอันนี้การ์ดแค่2ดาวห่วยๆนะ 655
ううん、何でも言ってく。私が止める。
5อ่ะ เดี๋ยวตาหน้าครับรุนการ์ดดีๆให้ตานี้มันตีเราหมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโดนเคาน์เตอร์ไปครับ นะนอกจาก damage แรงแล้วเนี่ยยังเคาน์เตอร์ได้ถึง2รอบนะครับจะ 3-4 รอบก็ได้นะ แต่หมีมองว่าอ้าวโอ้โหการ์ดเมฟมาแต่ว่า AP ไม่พอ
全力を注ぎ込む。本艦は待機中だ。
โอ้โหเรียบร้อยเลยตายแน่นอน
何すればいいんだ？
อย่างเขียด โอ้โหหมัดอยากไปชกทางขวามากกว่าครับมันเลือดน้อยฮะ
相手は誰かね。
ยิงไม่ตาย
本艦は待機中だ。
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้นะยิงทีเท่าไหร่680นี่ไม่ติดคีย์นะถ้าติดคีย์ก็ 1,200 แล้วก็ไอ้ตะเกียที่มันมีอัปเกรดเนี่ยมันจะติดเลือดไหล4 stack ด้วยครับ
相手隙だらけだな。
อ้าวเวนใช้ไม่พอ
う
ไอ้นั้นมันต้องใช้
うん、私の氷は硬いんだぞ。
3อะ เสียเลย อื้อฮือ
本艦は待機中だ。
อ้าวการ์ดเมพมาครับไม่เป็นไรอย่างงี้โอ้โฮไม่มี
さあ、相手は誰かね。慎重確認します。
buff เลยอะถ้ามี buff มันจะแรงกว่านี้ไง
本艦は待機中だ。充電完了
อ่ะให้ดูครับยิงธรรมดานะเปี้ยง 1,110 <chuckles> เป็นไงโหดไหมอันนี้ท่าเตะครับที่คิด
だ。何すれば。
defense เห็นไหม300บอกแล้วต่อให้บอสมันเกาะ1,000 2,000เจอนี่เข้าไปยิงก็ยังไงก็หายครับยังไงก็หาย
今だ。
ถ้าเรามีท่าที่ถูกอะนะ การ์ดห่วยมากเลยเบิกการ์ดหน่อยโอ้โฮยิ่งห่วยกว่าเดิมอีก
本艦は待機中。何でも言ってくれよな。
นี่แหละ มันอยู่ที่ดวงด้วยอะดวงดีการ์ดดีก็สบาย
何すれば。どーんと任せて。
โอ๊ยมันตายแล้วแหละเนี่ยใช้แค่นี้ก็น่าจะตายแล้วครับ
だらけだな。なん
อา อาอันนี้ท่ากากๆเลยนะ
我の功績はすなわち小隊の功績。
ให้ดูเลยครับ สบายๆเกาะ 2,000ก็เท่านั้น
ウルフ小隊よ、喜びたまえ。
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการตีบอสต่อเลยแล้วกันนะครับบอสระดับ Nightmare 5ตัว1กับตัว มาดูในส่วนบอสนะครับ Nightmare 5ตัวแรกเลยนะครับก็ไอ้ตัวเนี้ย มันค่อนข้างแบบถึกแล้วก็เรียกลูกน้องเยอะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดเพื่อนๆเตรียมการ์ดมาอย่างที่หมีบอกเห็นเปล่ามันก็ต่อยทีหมัดละ500หมัดละ1,000แป๊บเดียวก็ตายครับ ตะกี้ต่อยไม่ติดคีนะติดคีก็900ไม้ตายยัดเลยดีไหมครับเนี่ยกำลังคิดอยู่ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะขอแค่ damage ถึงถ้า damage ถึงเคลียร์เกาะได้เคลียร์เกาะเร็วมันก็ตายเร็วถ้าเกิดเพื่อนๆเคลียร์เกาะช้าจะลำบากมันจะเกิดลูกมาเรื่อยๆเกาะมันจะแบบสแปมเรื่อยๆ2-3,000อะไรอย่างเงี้ย การ์ดออกมาค่อนข้างใช้ได้อยู่ใช้ท่านี้ก่อนเลยครับเพื่อจะลด เพิ่ม damage ให้โดนนะครับ เพิ่ม damage ให้แรงขึ้น เดี๋ยวมีคิดแป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวมันต้องตีเราหมดเลยอ่ะสร้างเกาะก่อน อ่ะยิงไปก่อนครับลองเชิงไปนัดละ374คูณ2ไปก่อนเลยครับ700เกาะแตกแล้วเห็นไหมถามไม่ตายไปเลยย้าย ติดคีย์ปะ ถ้าติดคีย์ก็เอาไม่ติดคีย์ครับประมาณ592ติดคีย์ก็1,100อ่ะ ตอนนี้ AP หมดหลอดไปก่อนนะถ้าเกิดเราตีเกาะบอสแตกเห็นไหมครับมัน จะติด stun ประมาณ turn หนึ่ง อันนี้บวก AP นะครับอุ้ยการ์ด อ้าวของเทพมา2ดอกโอ้ยเดี๋ยวจัดให้นะแบบจุกๆหนักๆเลยครับเอาไปปึ้ง200กับ800เป็นไง บอสนี่ซีดเลยนะครับตอนนี้ เกาะกูสร้างมา1,000ตาหนึ่งก็แตกได้นะครับเอาเลย summon มาไม่ต้องไปสนลูกเลยครับ damage เราแรงเรายิงตรงกลางอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องสน อันนี้เด้ง AP ครับ โอ้โหการ์ดเน่ามากเลยอะ เน่าแบบจุงๆเลยนะเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็คงจะต้อง ใช้การ์ด2การ์ด3การ์ด4ก็ได้อย่าลืมดูเราต้องเคาน์เตอร์ด้วยนะครับอย่างน้อยต้องมีเคาน์เตอร์ส่วนบอสด้วยนะครับ เนื่องจากว่านี้หมีโดนตี3ตาแล้วไม่มีการ์ดเกาะเลยก็เลยต้องใช้การ์ดเกาะนะครับจะได้โดนเบาหน่อยครับ เอาครับเตะก่อนเลยครับนี่325ปืนแค่การ์ด2ดาวกับ1ดาวเท่านั้นเป็นไง เดี๋ยวรอการ์ดใหญ่เรามาครับโดนแน่ๆยิงมาเลยครับจัดไปจัดมาจุกไหมล่ะเอาดิหมัดละ200ก็เอาดูเอาดิหมัดละ100 2ทีก็200อะเอา โอ้การ์ดมาดวงไม่ดีเลยครับการ์ดไม่มาเลยนะเนี่ย เลยต้องเรียกการ์ดมาซะหน่อยนะครับ แต่จริงเพื่อนสามารถใช้ดอการ์ดได้นะถ้าใส่การ์ดมาก็มันจะมีจังหวะซวยอย่างเงี้ยแหละการ์ดธรรมดายิง0 coin ไปก่อนครับตอนนี้ นี่ไง0 coin ก็262อ่ะ การ์ดใหญ่ไม่ถ้าการ์ดใหญ่มาก็2ใบก็ตายแล้วเนี่ยนะ ส่วนครับเอาไป264ก่อน ก็ยังไม่มาอยู่ดีโอ้โหการ์ดเรา คิดแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห ขอคิดแป๊บ ต้องสร้างโล่ครับเพราะว่ามันโอ้มันตีขวานเลยก็คือตีท่าใหญ่ครับหนีตีไปเลยครับ100 200ก็เจ็บครับ รอท่าแรงเรามาเนี่ยไม่มาสักคนเลย ท่าใหญ่มันยิงประมาณ300นะแต่จริงๆคือลำบากคือเกาะมันมากกว่าอ้าวท่าหมัดกระแดงแตงหมีมาแล้วโอ้โหอย่างนี้ต้องวัด ใช้ลูกแก้วก่อนครับเพิ่ม AP ก่อนกลายเป็น4แกตายแน่อ่ะเดี๋ยวหมีเพิ่ม AP หน่อย ถ้าไม่ตายน้องก็คือมันจะเสกลูกแก้วมา2ก็บวก AP 2แล้วก็ได้เลือดด้วยนะครับใช้เพิ่มพลังได้ แกโดนแน่ๆเอาไปหมัดสุริยะคาดไม่ติดขี480ไม่เป็นไรครับตาเดียวก็ตายแหละพี่ เอาปืน2คอยยิงมันไป374เรียบร้อยเห็นนะสบายสบายใสๆนี่ท่าใหญ่ไม่มาด้วยนะท่าใหญ่มาแค่เว็บแรกถ้าเกิดท่าใหญ่มาก็จะง่ายกว่านี้อีก อันนี้มีเจ้าโคนอันที่3แล้วกัน เอ้ยเอาอันนี้แล้วกันไม่เป็นไร อ๋อตัวหมัดหมีมี2อันแล้วนี่หว่าเออใช่ <chuckles> อันนี้แบบซวยมากเลยครับไม่ค่อยได้ของถ้าเกิดได้อาวุธทองเยอะกว่านี้มันน่าจะเล่นง่ายเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวที่2นะครับตัวที่2ก็ยากกว่าตัว1เยอะค่อนข้างเยอะมันต้องฆ่าตัว2ก่อนตัวนี้ต้องฆ่าตัว2ก่อนนะอย่าเพิ่งไปฆ่าตัวแรกไม่งั้นมันจะสร้างเกราะสแปมรัวๆไม่ตายแน่นอนนะครับ และอย่างที่บอกคือ เราจะต้องมี damage ที่ถึงด้วยเพราะว่าเกราะมัน 2,400 กับ 3,000 เห็นไหม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆปั้นเมอริวกับแม็กน่ามาก็แน่นๆเนี่ยโอ้โฮสบายมากครับนี่คือท่าคอยสูตรของข้าเอาไปก่อนเลยเพื่อน นี่แน่240อันนี้คือค่าคอยศูนย์นะคือไม่เสีย AP นะมันก็จะเบาอยู่แล้ว เอาไว้ยิงฟรี เอาท่าไม่ตายไปก่อนเลยจ้าจ้าต้องติดคีย์นะ ไม่ติดคีย์แน่เลย ไม่ติดครับ633ไม่เป็นไร รอท่าเอาท่าไม่ตายเอาไปทีครับ ของเบอร์ริวจะยิงหมู่นะแรงอยู่ตุ้ม500แค่นี้มันก็เกาะก็เกือบหายแล้วเห็นไหม เดี๋ยวรอลุ้นตาหน้าครับถ้าเกิดเราท่าใหญ่มานี่เรียบร้อยเลยสลายแน่ๆพี่ชาย ฝรั่งมันจัดแมกนาอยู่ tier B ได้ยังไงวะหมีเป็นงงเลยวะแมกนาที่เป็นโคตรเก่งอ่ะ โอ้เก่งแบบอ้าวมันอาชูราสไตล์หมีมาว่ะโดนแน่ๆเอาไปก่อนเลยอาชูราสไตล์นี่ไง700ถ้าติดคีก็1,400นะ นี่ไงการ์ดเตะอันนี้การ์ดคิด defense ครับมันเลยแรง การ์ด1ดาวก็เตะ400อะแมกนามันไม่เก่งยังไงวะเนี่ย เคาน์เตอร์ก็ได้อีกเนี่ยดูดิ damage ก็แรง อ้าวท่าใหญ่หมีมาครับอันซ้ายโดนแน่ๆ ใบขวาสุดนี่คือหมีเอาให้แมกนาเพราะว่ามันคิดค่า def ครับคูณ2ตี2ที อ้าวเกาะพี่ชายหมดแล้วนี่หว่าเสร็จแล้วดิอย่างงี้เอานี่ไปก่อนเลยจ้านี่ไง999ไม่ติดคีนะ แต่ว่าตะกี้เวลายิงมันจะติด stack เลือดไหล4ครับเดี๋ยวตาหน้าบอสก็เลือดลดไปน้ำแล้วเนี่ย เอาไปอีกนัดหนึ่ง3จัดว่าจุกครับ300บอสฟันไม่แรงแต่ว่ามันถึกครับมันโล่มันหนามากทั้ง2ตัวเนาะ damage ต้องแรงถ้าตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติเรารอสวนอย่างเดียว damage 100 200ไม่ทันหรอก มีถึงบอกไงต้องเอาแบบนี้แหละครับ โอ้การ์ดเน่ามากเลยว่ะ ท่าใหญ่ไม่มาเลยทั้งคู่แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหา มีถึงบอกไงเราเอาท่า0ท่า1มาเยอะๆมันช่วยได้บางทีท่าใหญ่ไม่ออกมันก็ยิง300 400 500ได้ครับ เนี่ยดูท่านี้นะเสียแค่1ยิงโคตรแรงเตะไปก่อนเลยแล้วกันมา นี่ไง500เห็นไหมถ้าเสียแค่1แต่ damage 500อะแรงปะแรงเรียบร้อยครับพอตัว2ตายเสร็จจะไม่มีตัวสร้างเกาะแล้ว ทีนี้บอสมันก็จะไม่สร้างเกาะตัวเองเท่าไหร่แล้วมันก็จะเปิดโหมดเอาจริงก็คือไล่สับเราเลยครับก็ อ่ะลุยต่อเลยครับ เนื่องจากว่าการ์ดเน่ามากเลยครับก็เลยอาจจะต้อง support ตัวเองไปก่อน บอสมันขึ้นเป็นรูปดาวแปลว่ามัน buff มันยังไม่โจมตีครับเดี๋ยวมัน buff เสร็จมันจะหวดดาบเป็น Two Hand Weekend เลยครับ น่ะเนี่ยมัน buff เอาจริงแล้ว buff ทุกอย่างเลยอย่างละ2อย่างละ4โอ้โฮท่าใหญ่ไม่มาอีกแล้วครับอันนี้แปลว่าซวยแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ อ่ะเรียกการ์ดมาก่อนครับ ถ้าเรียกการ์ดอะดีมากบางทีการ์ดเราเน่าเราก็ยังแบบสามารถเรียกมาได้เรื่อยๆนะครับ โอ้โหท่า1ท่า2หมดเลย ถือว่าการ์ดเน่ามากแต่ไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเกิดเบอร์ริวเรายิงแรงสักอย่างก็ดอกละ300 500อยู่ดีอะ เคาน์เตอร์ไปก่อนครับ อันนี้คือท่าแบบ <laughs> ขีด2ดาว1ดาว2ดาวนะเห็นไหมยังยิง200-300เลย เดี๋ยวรอท่าใหญ่ตาหน้าเดี๋ยวเจอกันแน่พี่ชาย อุ้ย Sword of Fury มันฟาด4ทีนะครับเราก็สวนครับนี่โอ้โหแม็กนาต่อย5หมัดเนี่ยแม็กนามันไม่มันโอ้โหมันไม่เก่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยทั้งสวนก็ได้เนี่ย damage ต่อยก็โคตรแรง อ้าวการเทพหมีมาแล้วว่าอ้าวอันนี้เดี๋ยวมีขอเพิ่มลด damage หน่อยครับ อันนี้โดน damage แรงขึ้น 50% เสร็จแน่ๆพี่ชาย ต้องเอาท่านี้ยิงไปก่อนเลยครับแล้วก็ท่า3ยิงโอ๊ยเปี้ยง 1,000 นี่ไม่ติดคีย์นะ ถ้าติดคีย์ก็ 2,000 อะ <laughs> แรงไหมล่ะ โอ้โหบอสมันตีแรงเหมือนกันแล้วนะหนีออกมาฮิวก่อนครับเดี๋ยวตายเหลือก็400เอง อ้าวชิบหายแล้วแม็กนาติดบ้าไปแล้วครับโอ้โหไม่เป็นไรครับเฮ้ยเลือดมันเหลือ1,000เดียวเดี๋ยวเอาเบอร์ริวยิง2ทีก็ตายแล้วครับ เนี่ยต้าจะตายเนี่ย2 1 4พอดีเลย3การ์ดงั้นก็รัวกระสุนไปเลยละกันพี่ชายนี่แน่ นี่แน่400 600เรียบร้อย ก็ถ้าเกิดใครไม่ผ่านก็ปั้นเบอร์ริวมาได้เลยครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนแล้วก็อย่าลืมคัดการ์ดด้วยนะนี่หมีบอกต้นคลิปแล้วเนาะ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องถามเลยครับก๊อปอะไรใบที่3เลยครับเพราะถ้าเกิดเรามีใบนี้2ใบเอาไปยิงนะโห แต่ว่าหมีก๊อปมานะแต่ว่าพอออกมามันออกมาใบเดียว <laughs> สงสัยมันอาจจะคิดว่าเราจะโกงเกินไปหรือเปล่าถ้าเราเอา2ใบนั้นออกไปยิงได้นะโอ้โห สุดโกงอ่ะ เพราะว่าไอ้ใบนั้นน่ะหมีไปอัพขั้นมามันยิงแล้วเนี่ยโดน stack เลือดไหล4เลยครับโอ้โหถ้าออก2ใบนี่บอสเลือดลดเป็นน้ำอ่ะ อันนี้บวก damage 20ถ้าเป้าหมายมี defense เอ้ยมีเกราะก็ให้แมกนาประมาณนี้นะครับเรียบร้อยก็ขอให้คนผ่าน Nightmare 5นะครับถ้าไม่ผ่านจริงคือจุดที่ไม่ผ่านคือ damage เพื่อนๆไม่พอไปปั้นตัว damage แมกนาใส่การ์ดตามหมีเลยแล้วก็เบอร์ริวใส่การ์ดตามหมีผ่านแน่นอนครับ เน้น damage เน้น damage ถ้าเน้นส่วนอย่างเดียวไม่ damage ไม่พอครับ100 200มันไม่ทันมาสร้างเกราะไว้ 2-3,000 อะไรอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อยผ่านเรียบร้อยนะครับตอนนี้หมีก็น่าจะจบหมดทุกด่านแล้วแหละสำหรับเกมนี้นะครับก็เอาใจช่วยทุกคนแล้วกันก็ขอให้คนเล่นเกม Chaos Nightmare ยังมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ